น้องเชมไปแล้ว
โอ้โห
โอ้จริง
เขาเศร้าเลย
รักพี่คนนั้นคือพี่คนไหนคะ
เฮ้ยทุกคนมาเร็วมาดูเร็วมาดูเร็วมาดูคนเขินเร็วทุกคน
อะไร
ทุกคนดูดิ
ดูดิ
ทุกคนดูดิ
อ่ะอ่ะ
โหตาดำ
แรงมากเลย แรงมากจริงแรงมากอ่ะ
เป็นไรอ่ะ
หนาวไง
เอ้า เฮ้ย
บ๊อบ
ทุกคนแต่ก่อนนะคือเขินจริงจังมากฮัลโหล
ไม่ได้เขิน พี่มามีก็
อะไรเอ่ย
หนู
อะไร อ่ะ
หนูจะไปแล้วค่ะ
เอ้า
<laughs> แบตมันจะหมดแล้ว
ทุกคน หน้ามืดทุกคนช่วยอธิบายสิ่งนี้หน่อย
โอ๊ย
ฮัลโหล
อย่า
ทุกคนใครแชมพูใครอนุญาตให้มีแฟน
ยังไม่มี อยู่เกาหลีเนี่ย โอป้า
แชมพู
อะไร พี่มามิงใครอนุญาต ให้มีแฟน
ไม่เกี่ยวกับฉัน ดูดีดูดูเห็นไหม
ไม่เกี่ยวกับหนูด้วย ไม่เกี่ยวแล้ว ไม่เกี่ยวแล้ว อะไรลาติน เธออะไรอีก
ไม่อ่านนะ
ใครจะไปอ่านแล้ว ลาตินเขียนภาษาเกาหลีอ่านไม่ออก
เอ้า ทำไมเขาไม่เข้ามาดูแชมอ่ะ
ใคร
ไม่รู้พี่คนไหนอะ
พี่มามิง
พี่คนไหนทำไมเขาไม่เข้ามาดูแชมอ่ะ
เขาไม่ต้องเข้ามาหรอก
เพราะว่าเขาอยู่ในใจอยู่แล้ว
เอ้า ชงว่า shipper บอ เป็นปกติปะ
หน้าร้อน ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อ้าว ตัวร้อนแหละไม่สบาย
ทุกคนเผลอไม่ได้นะ
shipper เดี๋ยวเขาจามแล้วเนี่ย พูดถึงเขา
ใครอ่ะเอ้าทุกคน
ทุกไลฟ์เลย
ใคร
ใครอะ
เอ้าอะไรนี่
อะไรนี่ นอนละ
คงต้องบอกให้รู้
อ้า อันนี้ก็หนุ่มกรุงเทพนี่
ไม่ ไม่เกี่ยวไม่อันอันนี้อันนี้จะร้องจะร้องเพลงให้เข้ากับแชมพูไม่เกี่ยวกับพี่ ไป
คงต้องบอกใคร
ไปไป
เอ้า คนเชียงใหม่หรือคนกรุงเทพคะ
อะไรอ่ะ
อ่า
คนไทยค่ะ
คนเกาหลี
คนไทย
อันยัง